สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทำไมตลาดปืนเมืองไทยนะครับหรือว่าร้านปืนในประเทศไทยเนี่ยจึงไม่ค่อยนิยมสั่งปืนสั้น ขนาด.22 LR เนี่ยเข้ามาขาย หรือว่าถึงจะมีเนี่ยก็เรียกว่าน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วเนี่ย ใน10กระบอกนะครับเราจะเห็นเนี่ยไม่9ก็11เนี่ยซะเยอะเลยนะครับส่วนปืนสั้นนะขนาด.22เนี่ยเรียกว่าน้อยนะครับเรียกว่าน้อยมากเพราะอะไรนะครับ โอเคนะครับทุกๆครั้งนะครับในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นอาวุธปืนหรือว่านำปืนออกมานะครับทำการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนทุกๆครั้ง จับถือปืนนะครับนิ้วออกนอกกล่องไกนะปลดโม่นะครับตรวจสอบดูให้มั่นใจ นะทำช้าๆนะครับเป็นขั้นตอนที่ควรต้องทำนะครับนะทุกๆครั้งในการจับปืนนะครับเช่นกันนะครับตัวนี้ก็ดึงสไลด์นะครับตรวจสอบดูไม่มีลูกนะครับโอเค ลดนกลงนะครับกระบอกที่2ปลอดภัยนะครับกระบอกที่3ก๊อก19นะเช่นกันนะครับดึงสไลด์นะครับดูโอเคลั่นไกทิ้งนะครับที่ทางปลอดภัย กระบอกที่3นะครับผ่าน ต่อไปนะครับกระบอกที่4นะเป็นตัวโค้ดนะครับ Mark 4 ซี 70นะครับ ดึงสไลด์นะครับตรวจสอบดูนะครับให้มั่นใจว่าไม่มีลูกนะครับลดนกลงโอเค ทั้ง4กระบอกนี้ปลอดภัยนะครับ ทีนี้ก็จะลำดับนะครับเรื่องให้ฟังว่าทำไมถึงได้รับความนิยมน้อยร้านปืนเนี่ยไม่ค่อยสั่งกันนะครับ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะครับประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานเนี่ยผมมีโอกาสนะครับได้ไปย่านวังบูรพา นะไปดูปืนไปรับปืนนะครับต่างๆเนี่ยแล้วก็ ไปลองสัมภาษณ์นะครับเจ้าของร้านปืนอยู่ท่านหนึ่งนะครับท่านหนึ่งท่านแก้ข้อมูลนะครับว่าทำไมตลาดปืนเมืองไทยเนี่ยจึงไม่ค่อยเห็นเขาสั่งนะครับไอ้เจ้าตัวปืนสั้นเนี่ยเข้ามาขาย สรุปนะครับคำตอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดสั้นๆแล้วกันนะครับเอาแบบง่ายๆเลยก็คือว่าใน1ปีนะใน1ปีเนี่ย เขาจะมีโควต้านะครับสั่งปืนสั้นเนี่ยได้จำนวนแค่30กระบอกนะครับ30กระบอกเนี่ยแล้วปรากฏว่านะครับระหว่าง.22กับ9หรือ11เนี่ย ตัวเนี่ย นะครับ กลุ่มนี้จะขายได้ยากที่สุด คือขายออกยากสุดนะครับเนื่องจากว่าในการตัดสินใจนะครับเลือกซื้อของลูกค้านะเขามองว่านะครับกระสุน.22เนี่ยในเชิงของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ให้ความไว้วางใจเนี่ยไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยแน่นอนถ้าเทียบกับลูก9หรือไม่ก็ขนาด11นะแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยซื้อปืนนะครับเพียงแค่กระบอกเดียวส่วนใหญ่นะครับคนตัดสินใจเนี่ยซื้อปืนเนี่ยกระบอกแรกเนี่ยเขาจะเลือก ไม่9มิลลิเมตรก็11มิลลิเมตร นะแต่ว่า.22เนี่ยจะเป็นการซื้อนะครับของคนที่มีปืนขนาด9อยู่แล้วนะแล้วก็เป็นกระบอกที่2กระบอกที่3นะครับจึงค่อยซื้อเพราะฉะนั้นนะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าขายออกยาก นะเมื่อขายออกยากนะครับร้านปืนก็แน่นอนนะครับว่า สินค้าที่มันขายยากเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเนี่ยสั่งเข้ามาเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าจะมีออเดอร์จริงๆนะเช่นนะครับผมสนใจนะ อย่างเช่นนะครับอาจจะสั่งเป็นตัว Taurus TX นะ22นะครับ22นะผมก็ไปติดต่อร้านปืนว่าช่วยสั่งตัวนี้ผมหน่อยนะผมก็วางเงินนะครับมัดจำเรียบร้อยอย่างเงี้ยเขาสั่งให้ได้นะครับสั่งให้ได้ โอเค สรุปนะครับในภาพรวมก็คือว่าขายยากนะขายยากนั่นเองครับจึงไม่ค่อยเห็นร้านปืนเนี่ยนำเข้ามาสักเท่าไหร่ ถึงจะมีก็เรียกว่าน้อยนะครับน้อยมากๆนะผมก็ตั้งตารอครับไอ้เจ้าตัวก๊อก44ก็กะว่าจะ อยากได้นะครับอยากได้เป็น.22เนี่ยเอาไว้ยิงนะครับซ้อมยิงนะ ก็ถูกอย่างที่เจ้าของร้านปืนนะครับพูดไว้ ถ้าเป็นกระบอกแรกผมก็คงไม่เลือกนะครับ.22นะ อาจจะเป็นกระบอกที่3ที่4ก็ว่าไปนะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือเหตุผลที่ไม่ค่อยเห็นเนื่องจากว่าขายออกยาก นะแค่นั้นเองนะครับ เหตุผลมีแค่นี้นะโอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สั้นๆนะสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะมีประเด็นอื่นๆเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นทำไม6เกลียว12เกลียวเนี่ยมันมีความต่างกันอย่างไรนะครับ ก๊อก USA กับก๊อกออสเตรีย นะเหมือนกันไหมอะไรแบบเนี้ยข้อมูลเหล่านี้นะครับได้จากเจ้าของร้านปืน นะได้จากเจ้าของร้านปืนนะครับ ที่ผมได้นั่งสัมภาษณ์ท่านนะเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ เป็นตอนๆไป วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ